มาดูเรื่องของสวยๆงามๆกันบ้างนะครับทางด้านของสาวงามฟาต้านะครับได้มีการคว้านะครับสำหรับธิดานิบงครับในเวทีการประกวดงานสมโภชหลักเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ต้องบอกนะครับว่าบรรยากาศการประกวดธิดานิบงรอบชิงชนะเลิศนะครับงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลาครั้งที่ หกสิบเอ็ด ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับคึกคักมากครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าบรรดาเหล่าพี่เลี้ยงส่วนราชการหน่วยงานต้นสังกัดนะครับที่ขนกองเชียร์มาให้กำลังใจสาวงามกว่า ยี่สิบ สาวงามในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านการคัดเลือกในรอบแรกเข้ามาสู่รอบรองชิงชนะเลิศนะครับรวมไปถึงทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาส่วนราชการนะครับก็มาให้ชมและกำลังใจสำหรับผู้เข้าประกวดและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือพี่น้องประชาชนครับต้องบอกว่ามาเกาะติดขอบเวทีกันหน้าเวทีประกวดครับซึ่งการประกวดในครั้งนี้นะครับสาวงามที่คว้าตำแหน่งนะครับชนะเลิศนะครับธิดานิบงไปได้ก็คือนางสาวสัตบงกฎอารีฟาต้าจำกัดนะครับส่งเข้าประกวดได้รับมงกุฎไปนะครับส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับเป็นของหมายเลขสามสิบนะครับนางสาวโชติกาชูลีครับจากอำเภอกาบังร้านรสนิยมครับเป็นผู้ส่งเข้าประกวดรองชนะเลิศอันดับสองครับเป็นหมายเลขเก้าครับนางสาวนาตาลีธรรมรักษาครับกรมนภาคสี่ส่วนหน้าส่งเข้าประกวดครับผู้ได้รับตำแหน่งทั้งสามคนนะครับก็จะได้รับรางวัลนะครับเงินรางวัลก็ลดหล่นลดหลั่นกันไปนะครับ สามหมื่น บาท สองหมื่น บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโล่รางวัลสายสะพายนะครับ โดยทางด้านของนายสุพจน์รอดเรืองณ หนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลานะครับรวมไปถึงส่วนราชการก็มอบรางวัลให้กับผู้เข้าประกวดนะครับซึ่งในการทำงานปฏิบัติหน้าที่ของธิดานิบงนะครับก็เป็นการทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์อื่นๆนะครับที่ได้รับมอบหมายจากจังหวัดนะครับแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์กิจกรรมงานสมโภชเมืองของจังหวัดยะลาต่อไปก็ถือว่าเป็นบรรยากาศการสร้างสีสันนะครับในพื้นที่ของจังหวัดยะลาช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ